ยังอยู่ในรายการถอดรหัสความสำเร็จครับ ซึ่งกำลังพูดคุยถึงเรื่องสไตล์แต่ละบุคคล เพื่อที่จะทำให้ท่านสามารถเข้าใจหัวใจของเขาได้ และสามารถที่จะพิชิตธุรกิจได้ในการทำธุรกิจ Giffarine ครับ ไปติดตามกันต่อครับว่าอาจารย์ต้นกล้าจะมีเทคนิคอะไรดีๆ มามอบให้กับทุกท่าน เพื่อให้ท่านเข้าใจในแต่ละบุคคล และสามารถทำธุรกิจ Giffarine ประสบความสำเร็จ ติดตามชมได้เลยครับ
เมื่อกี้จุดแข็งแต่เราไม่มีจุดด้อยเราหาวิธีการปรับปรุงเลยนะครับ มุ่งไปที่เป้าหมายให้มากนะครับ เพราะคิงปกติแล้วเขาเน้นเรื่องอะไรครับคิงแล้วคิงเน้นเน้นเป้าหมายมากเกินไปข้อนี้นะครับชอบสื่อสารทางเดียวเพราะว่าคิงไม่ค่อยชอบฟังชอบพูดโอ้โหพี่ครับแผนการตลาดของ Giffarine เราเป็นอย่างนี้สินค้าเราเป็นแบบนี้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าพี่ไปรวยสิบปีพี่รวยมหาศาลร้อยล้าน นี่คือคิงนะครับทักษะในการฟังต้องเพิ่มครับเพราะว่ายังขาดการฟังเขาบอกว่าการจะเป็นผู้พูดที่ดีได้อันดับสำคัญคือคุณต้องเป็นผู้ฟังที่ดีได้ก่อน เมื่อเราสามารถฟังเขาได้สิ่งที่เป็นประโยชน์ของการฟังคืออะไรครับเราจะรู้ความต้องการเขาถูกไหม เราจะรู้ว่าเขาเป็นคนยังไงถูกไหมครับเมื่อเรารู้ว่าเขาเป็นคนยังไงปุ๊บอันดับสิ่งที่ง่ายสุดคือเราก็พูดในสิ่งที่เขาอยากฟังสิ เมื่อเราได้พูดในสิ่งที่เขาอยากฟังผมเชื่อว่าร้อยทั้งร้อยในการขายสินค้าหรือผลิตภัณฑ์หรือบริการอะไรก็แล้วแต่เขาจะ happy มาก จริงๆครับ อาจดูก้าวร้าวโผงผางครับแต่ความจริงไม่ใช่เขาเป็นคนแบบกระตกกระตากอะภาษาชาวบ้านเรียกว่ากระตกกระตากเป็นคนเฮ้ยพี่โหอย่างนี้เป๊ะพี่สุดซื้อเลยพี่เจ๋งจริง เยี่ยมนะครับชอบกำหนดข้อกำหนด อันนี้ในความเป็นโค้ชของคิงนะครับ ควรจะปรับปรุงตัวเองให้มากขึ้นก่อนฟังก่อนอันดับแรกของคิงที่สำคัญที่สุดคือการฟังผมเน้นเรื่องของการฟังเป็นหลัก เพราะว่าคิงไม่ค่อยชอบฟังอ่ะ ผมเป็นคิงไหม คิดว่าเป็นคิงปะ ไม่ใช่ครับ นักวิทยากรโดยทั่วไปปกติแล้วจะฟังก่อนฟังเพื่อเอามาพูดไง ฟังเพื่อวิเคราะห์ว่าจะเราจะพูดอะไรกับเขาไม่ใช่อยู่ดีไปพูดไปพูดไปพูดพูดไม่ใช่นะผมไม่ใช่นักพูดผมไม่ใช่นักวิชาการผมตำแหน่งในตำแหน่งของบริษัทผมคือเป็น motivational trainer เป็นนักสร้างแรงบันดาลใจ เวลาใครคุยผมจะมีความสุข แบบนั้นก่อนนะครับอ่ะต่อมา สิ่งที่คุณปรับปรุงแล้วข้อเสนอแนะเพิ่มเติมครับควรฝึกเทคนิคการฟังนะครับคิงนะคนที่เป็นคิงนะเราจะเป็นโค้ชเราต้องมีการฝึกเทคนิคการฟังสำคัญมากนะครับควรฝึกฝนใช้คำถามแบบเปิดครับ เปิดเป็นยังไง ไหนใครบอกใครรู้ไหมครับว่าคำถามแบบเปิดเป็นยังไง ถูกไหมครับ อ่ะ คุณพี่ว่าอะไรครับ ให้เขาพูดคำถามแบบเปิดง่ายๆครับสมมุติว่าตัวอย่าง หิวน้ำจังเลยเป็นเปิดหรือปิด ปิดหรือเปิด ปิดก็มันมีน้ำอ่ะ กระหายจังเลย ปิดหรือเปิด อ่า เออคิดกันไปเปิดนะครับเอาง่ายๆดีกว่าขอโทษนะครับช่วยอิบน้ำให้ผมหน่อยได้ไหมครับ อันนี้เป็นการขอร้องหรือคำสั่ง หยิบน้ำมาหน่อยดิ ควรใช้แบบไหน ขอร้องครับจำไว้ว่าคิงจะต้องเพิ่มทักษะในการใช้คำถามต่างๆในการทำงานนะสุดท้ายคือคิงต้องฟังเยอะๆครับ ไปนั่งฟังเขาเลยครับพี่พี่พูดเลยแต่ในใจอยากจะพูดบ้างจังเลยอ่ะ อยากจะพูดอ่ะแต่ต้องฟังเขาอาจารย์บอกให้พูดให้ฟังก็ฟังเขาเยอะๆครับฟังเถอะเมื่อเราให้คุณให้คนเขาพูดอ่ะเชื่อเถอะ นั่นคือเขาเปิดใจกับเราไปด้วยนะ นะครับ มองเน้นที่ตัวบุคคล มากกว่าอะไรครับใครรู้บ้างมากกว่าธุรกิจนั่นเองสนใจที่ตัวเขาบ้างไม่ใช่พูดแต่เรื่องธุรกิจของเราโหพี่สุขภาพพี่ใช้ได้โอ้หุ่นพี่ดีมากเลยครับพี่หุ่นพี่ใช้ได้นะถึงแม้ว่าจะโกหกก็เถอะนึกออกปะ อันนี้แต่พูดเรื่องจริงผมพูดเรื่องจริงผมยกตัวอย่างเฉยๆเอ๊ะอย่าขำนะครับประมาณนั้นอันนี้คือคิงครับพูดในฐานะที่เป็นโค้ชนะจำไว้ครับในฐานะที่เป็นโค้ชว่าควรจะเพิ่มเติมอะไรคิงต้องฟังอันดับแรก หัดใช้คำถามแบบปลายเปิดให้เขาได้พูดบ้าง จะดีที่สุดนะครับ ต่อมาครับจุดแข็งของ L ครับ L คือ Labor นั่นเองคนทำงานจุดแข็งของเขาคืออะไรครับคนเป็น L เนี่ยสุดยอดคือเขาเสียสละมากๆอ่ะเขาเสียสละ ใครเป็น L เสียสละไหมไหนเมื่อกี้ L ยกมือ เสียสละไหมครับ เสียสละเป็นคนที่มีความยุติธรรมครับคนนี้เป็นคนที่เชื่อเชื่อใจได้ด้วย จุดแข็งของ L อ่ะเชื่อใจได้เลยคุณให้เขาทำอะไรก็แล้วแต่หรือคุณเรื่องของเงินเรื่องเช็คนะคำที่ไว้ใจได้นิสัยดีมากๆนะครับเป็นผู้ฟังที่ดีด้วยเพราะ L ชอบแต่ทำไม่ค่อยชอบไม่ค่อยไม่ค่อยพูดอ่ะพูดน้อยนะครับแต่ทำเยอะนะครับเต็มใจที่ถูกโน้มน้าวนะครับแล้วก็เต็มใจที่จะเปลี่ยนความคิดด้วยเมื่อความคิดนั้นสามารถทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น เขาสามารถเปลี่ยนความคิดได้เมื่อความคิดนั้นมีตรรกะและเป็นเหตุและผลทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น เพราะว่า L เป็นคนที่ชอบขี้กลัวอะไรที่ไม่ชัวร์เขาจะไม่ทำถูกไหมนะครับถ้ามีใครคนหนึ่งจะไปพูดกับคนที่เป็น L นะสมมุตินะครับหรือเราเป็นโค้ชเรารู้ว่าลูกน้องเราเป็น L เนี่ยเราต้องไปแบบเฮ้ยมันดีอย่างนี้นะมันไม่มันมั่นใจแบบนี้นะนึกออกปะครับให้เขาเห็นถึงความมั่นคงให้ได้เขาสามารถเปลี่ยนความคิดได้ในทันทีนะครับแต่เราเป็นโค้ชอ่ะ มีคนมาเปลี่ยนเราได้ไหม ได้ไหมครับ ไม่ได้ แต่ในทางกลับกันถ้าความคิดนั้นเป็นสิ่งที่ Giffarine ให้เราแล้วเป็นสิ่งที่ใหม่กว่าแล้วดีกว่าเปลี่ยนได้ไหมครับ เปลี่ยนได้นะครับ จุดที่ควรปรับปรุงของคนกลุ่มที่เป็น L นั่นคือถูกชักจูงง่ายไงเพราะเขาแบบเปลี่ยนอะไรง่ายนึกออกไหมครับ พยายามฝึกตัวเองนะคนที่เป็นโค้ชในห้องนี้นะครับทุกคนเป็นโค้ช พยายามอย่าให้ใครมาเปลี่ยนเราง่ายๆเราจะเปลี่ยนต่อเมื่อมีเหตุและผลเท่านั้นนะครับไม่มีความเด็ดขาด นะครับอาจดูเชื่องช้าบ้างไม่ชอบสื่อสารแบบเปิดเผยนะครับชอบหลบซ่อนๆ พี่กำลังคิดอะไรอยู่ อันนี้ผมผมรู้นะทุกคนคิดแบบนี้ทุกองค์กรเลยใช่ไหม ไม่รู้ได้ไงอ่ะก็ไม่ได้บอกใครเลยนะว่าเขากับใครอยู่ไม่ใช่คือบางอย่างคุยเขาส่วนตัว แนะนำเขาส่วนตัวถ้าเราเป็นโค้ชนะครับเรารู้ว่าทีมงานเราเป็นคนแบบนี้เราไปคุยกับเขาส่วนตัวเลยเฮ้ยอย่างนี้นะพี่ว่าถ้าเราทำแบบนี้นะมันจะเป็นอย่างนี้มันจะดีกว่าอะไรเงี้ยอย่าพูดกับอย่าไปพูดกับเขาต่อหน้าสาธารณชนเพราะเขาจะแบบเฮ้ยเขาจะมองว่าเฮ้ยนี่ฉันฉันโง่หรือเปล่านึกออกไหมเฮ้ยฉันไม่รู้คนเดียวหรือว่าคนอื่นรู้แล้วฉันไม่รู้หรือเปล่านะครับแต่ไม่ใช่ในเรื่องที่พี่คิดเมื่อกี้นะครับซึ่งหลายๆคนคิด แบบเปิดเผยนะครับเป็น L แล้วเป็น King แล้ว L แล้วเรามาดูในส่วนของคำแนะนำเพิ่มเติมครับคุณฝึกทักษะฝึกท่าทางที่ถูกมั่นใจ เวลาเราเป็นโค้ชครับเวลาเราไปสอนใครก็แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่เราเป็นโค้ชที่ต้องทำคือต้องมั่นใจตัวเองก่อน ถ้าเราไม่มั่นใจตัวเองเราไปสอนเขาเขาจะมั่นแล้วเขาเชื่อใจเราไหมครับ ไม่เชื่อ ตอนนี้เชื่อใจผมไหม แต่ผมไม่ค่อยมั่นใจตัวเองเท่าไหร่นะผมรู้สึกตื่นเต้นมากเจอผู้หญิงหน้าตาดี ดีนะครับนะครับ ควรเปิดเผยความรู้สึกบ้างอย่าใช้อารมณ์นะครับแล้วก็รักษาจุดยืนของตัวเองไว้ว่าเราอยากเป็นอะไรเราอยากทำอะไรเราเป็นคนแบบไหนยึดถือไว้ก่อนนะครับ ถ้าถามว่าในทั้งสี่ลักษณะคนไหนเป็นโค้ชดีที่สุด ผมถามถ้าถามตัวผมนะในทั้งสี่ทฤษฎีเนี่ยผมชอบ L ผสมกับ A หรือ Artist เพราะเขาจะดูเป็นคนสนุกและเขามีเหตุและผลนั่นเองถูกไหมครับ เราลองฝึกตัวเองเนาะนะครับแต่เมื่อเราเป็นแบบไหนอยู่แล้วเราใช้แบบนั้นให้ดีนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยอาจารย์บอกว่าเป็น L ฉันไม่เป็น King แล้วฉันเป็น L ดีกว่าไม่ใช่นะเพราะทุกอย่างมันเป็นตัวตนของแต่ละคนถูกไหมครับมันเป็นสิ่งที่เราเกิดมาคนเราเกิดมาจะมีสิ่งหนึ่งที่มากับตัวเราคือเลขประชาชนสิบสามหลัก กับความเป็นตัวตนของตัวเองก่อน ปัจจุบันแล้วเรามีผู้ชายกับผู้หญิงเรามีเพศที่สามที่สี่ที่ห้าถูกป่ะครับแต่ถามว่าทุกคนเป็นอะไรเป็นคน เมื่อเราทำงานกับคนสิ่งที่สำคัญที่สุดคือคืออะไรครับ คือใจที่เราให้กับเขาก่อนถูกไหมถ้าเราทำงานเราเป็นผู้บริหารของ Giffarine แล้วเรายังไม่จริงใจกับคนที่เป็นทีมงานเราเลยเราทำงานได้ไหมครับ โหตอบไม่ชัดเลยอะ ไม่มั่นใจเลยคันก็มีตุกติกบ้างอย่างนี้หรือเปล่ามันไม่ค่อยไม่ค่อยชัดนะครับข้างหน้าจริงใจข้างหลังจริงใจไหมครับ จริงใจไหม ขอฝั่งขวาก่อน ฝั่งขวาจริงใจกับทีมงานตัวเองไหมครับ ฝั่งซ้าย ฝั่งไหนดังกว่ากัน โกหก เห็นไหมคนเรามักจะเข้าข้างฝั่งที่ตัวเองอยู่ก่อนเสมอเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ขอจริงใจก่อนนะครับถามว่าแบบที่ผมบอกว่า L น่าสนใจไหมน่าสนใจมากนะครับเดี๋ยวเรามองเดี๋ยวนี้เราพูดถึงเราเป็นโค้ชนะแต่แล้วเมื่อเราเมื่อไหร่ที่เราพูดถึงคำว่าทีมงานเมื่อไหร่ คุณจะพยายามจับจ้องว่าฉันอยากได้ทีมงานแบบไหนนึกออกไหมสำคัญมากนะครับเราสามารถเลือกทีมงานเราได้จำไว้นะครับ ต่อมาจุดแข็งของ เอ เอ คืออะไรครับ Artist ศิลปินนั่นเองนะครับดูมั่นใจตนเองคล่องแคล่วครับมองโลกในแง่ดีเป็นนักชักชวนที่ดีให้ข้อมูลกลับในเชิงบวก เห็นไหมนะครับถ้าเราเป็นโค้ชแล้วเราเป็นคนกลุ่ม A ที่เป็นโค้ชกำลังสอนคนอื่นอยู่คุณเจ๋งมาก เพราะอะไรครับ คุณมั่นใจตัวเอง คุณพยายามฝึกให้ดีนะครับ ให้ข้อมูลกลับในเชิงบวก เพราะคนนี้ถ้าเรารู้สึกแบบไม่มั่นใจหรือคนสไตล์อื่น รู้สึกไม่มั่นใจมาเจอคนกรุ๊ป A ที่เป็น artist เชื่อไหมเขาจะตอบไปด้วยคำพูดที่แบบเฮ้ยอย่างนี้สิเฮ้ยดีแบบมันเป็นนัก motivate ที่ดีคนหนึ่งขององค์กรหรือทีมงานคุณ ถ้าคุณมีทีมงานสักห้าสิบหรือร้อยคน คุณหาคนกลุ่มนี้อยู่บ้าง เชื่อผม เขาจะเป็นสีสันของกลุ่มคุณ อย่างที่ผมบอกว่าถ้าผมจะให้ใครมาสอนผม ผมอยากได้ L กับ A ถูกป่ะนะครับ น่าสนใจ เราเป็นโค้ชแบบไหนพยายามฝึกฝนตัวเองนะครับ จุดที่ควรปรับปรุงของกลุ่ม A คืออะไรครับ ขาดการเตรียมตัวอ่าแต่ถ้าเราบวกกับ L แล้วนึกออกไหม L คืออะไรครับ โอ้โห เตรียมตัวดีเลยนึกออกไหมมันจะ balance กันมากนะครับ ไม่มีสื่อสนับสนุนในการสอนครับ ไม่เป็นขั้นเป็นตอน ไม่ค่อยฟังผู้อื่นเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นคนสนุกไง พูดไปเรื่อยนะครับ ชอบคำชมมากเกินไป นี่คือคนกลุ่ม A แต่เมื่อบวกกับ L แล้วเขา balance ไหม balance นะครับ แต่ไม่ได้บอกว่า King ไม่ดีนะ เดี๋ยว King จะไปบวกกับอะไรเรามาดูกันนะครับ ต่อมาคำแนะนำเพิ่มเติมครับ ควรเตรียมตัวมีแผนมีสมาธิให้มากขึ้นนะครับ ไม่ได้บอกว่าคนกลุ่มนี้จะต้องนั่งสมาธิก่อนไปสอนคนอื่นไม่ใช่ แต่ให้มีสมาธิกับตัวเองให้มากขึ้น เพราะว่าคนกลุ่ม A เนี่ยเป็นคนที่ฟุ้งโอ้คุณคุยกับเขาเลยเขาจินตนาการคุณจะไปเชียงใหม่เขาจะไปเชียงรายอ่ะคุณจะไปขอนแก่นเขาไปอุบล คือเขาฟุ้งไงเขาจะไม่มีจุดสิ้นสุดอะไรที่เป็นปลายทางนะครับ คนกลุ่มนี้ ฝึกฝนทักษะการฟังที่ดีครับเผชิญหน้าฝึกเรื่องยากๆบ้าง คนกลุ่มนี้ชอบพูดอะไรที่มันง่ายๆ อะไรที่สะดวกง่ายๆ จะไม่ทำอะไรที่ยากเลยคนกลุ่มนี้นะครับ เวลาสอนใครจะหาวิธีการพูดที่แบบเอาง่ายๆไว้ฉันไม่พูดซับซ้อนเดี๋ยวเขางง จริงๆแล้วตัวฉันงงนึกออกว่าคนกลุ่มนี้เป็นแบบนี้นะครับ ฝึกหลักความเป็นจริงครับ ฝึกฝนเยอะๆสำคัญมาก อันนี้ในพูดในฐานะโค้ชอย่างเดียวนะ โค้ชสำคัญมาก เมื่อไหร่ที่เราเป็นนักธุรกิจของ Giffarine แล้วต้องมีคนทำงานกับคนก็แล้วแต่ขยายเป็นนักธุรกิจร้อยล้านหรือพันล้านก็แล้วแต่ คุณต้องทำงานกับคน คุณต้องสอนคนได้นะครับ ต่อมากลุ่มสุดท้ายคือ R คืออะไรครับ robot นะครับ จุดแข็งของ robot เป็นคนยังไงครับ เสมอต้นเสมอปลาย มีเหตุผลครับ มีขั้นตอนที่ดี มีการเตรียมตัวที่ดี และยกตัวอย่างที่ชัดเจน เพราะอะไรครับ robot เหมือนหุ่นยนต์ เวลาเราเวลาองค์กรป้อนข้อมูลอะไรก็แล้วแต่ เขาจะเป๊ะ เป๊ะ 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 เป๊ะนึกออกไหมนะครับ ถามว่าการที่เป๊ะมากไปหรือพูดเป็นขั้นตอนมากไป มันดูน่าเบื่อไหม ควรจะผสมกับอะไร เออนึกออกไหมเราต้องพัฒนาตัวเองครับ อย่างที่บอกว่าเราพูดแบบตรงๆไม่โกหกกัน ที่ถามว่า เค แอล เอ อาร์ คุณอยู่กลุ่มไหน คุณต้องเมื่อคุณเป็นกลุ่มนั้นแล้ว คุณพัฒนาตัวเองให้เอากลุ่มอื่นมาผสมผสานกับตัวคุณได้นะครับ จุดปรับปรุงครับอย่างที่บอกครับ ความเย็นชาและห่างเหินเพราะเขาเป็นเหมือนหุ่นยนต์ไงเขาพูดไปเลยนะครับและสิ่งที่เขาพูดถูกไหมถูกเป๊ะ แต่เขาไม่มีสไตล์หรือไม่มี feeling ในการพูดโน้มน้าวเท่านั้นเองบอกแล้วถ้า R บวกกับ A นะ โอ้โหแล้วมีความเป็นผู้นำของ King นะโอ้โหแล้วแบบขยันแบบ L นะน่าคบไหม เยอะ คนนี้เป็นคนเยอะทีเดียวนะครับ ไม่ค่อยสนใจผู้อื่นครับดูเหมือนไม่กระตือร้นระแวดระวังขี้อายไม่ค่อยเข้าอกเข้าใจผู้อื่นอันนี้คือ R เพราะว่าเขาเหมือนหุ่นยนต์ไง แต่บอกเลยว่าคนนี้ถ้าถามผมเขาเหมือนห้องสมุดเดินได้ เขาเป็นกูรูในเรื่องของผลิตภัณฑ์สินค้าแผนธุรกิจเลยถ้าเรามีคนอยู่ในนี้อยู่ในกลุ่มเราดีไหม เราเป็นคิงเราวางแผนเราพูดเรื่องไม่เก่ง เราพูดเรื่องแผนธุรกิจไม่เก่งส่ง R ไปจบ แต่เราฝึก R ให้เป็นไงครับฝึก R ให้มีลูกเล่นนึกออกไหมให้มีสไตล์ที่แบบน่าฟังน่าดึงดูดทำไงก็ได้ให้คนเขาอยากฟังเรานะครับอ่านี่คุณปรับปรุงแนะนำเพิ่มเติมนะครับหัดใช้เวลาสร้างสรรค์บ้างนะครับคือออกสองสรรเพื่ออะไรครับเพราะว่าคนกลุ่มนี้เป็นคนที่อยู่ในกรอบแล้วค่อนข้างจะเก็บตัว มีท่าทางให้ยิ้มแย้มมากขึ้นครับฝึกใช้น้ำเสียงหลายๆ step ไปเข้าคาราโอเกะครับพี่ผมแนะนำ เข้าบ่อยอ่าเริ่มฝึกฝนแน่นอกปะแน่นอกปะ อ่านะครับไม่เคยฟังดูแต่คลิป ดูคลิปแล้วปิดเสียงด้วยนะ <laughs> พูดเล่นนะครับอาจารย์เป็นคนดีนะ <laughs> รูปแบบของพฤติกรรมของทีมงานเราอันนี้เป็น keyword แล้วเมื่อกี้เราเป็นโค้ชสิ่งสำคัญคือเราต้องเป็นคนแล้วเราต้องมีทีมงานทีมงานเราเป็นใครครับ เป็นใคร เป็นคน ใครมีทีมงานเป็นอย่างอื่นไหม ใครมีทีมงานเป็นคนยกมือ เมื่อเราทำงานกับคนอย่างอย่าลืมนะว่า หนึ่งทีมงานเราควรจะมีคนหลายๆลักษณะอยู่กับเราเสมอ คุณสามารถเฟ้นหาเขาได้ ดูจากอะไรครับอากัปกิริยาภายนอกรูปร่างภายนอกบุคลิกท่าทางถามว่าเราอยากจะขายสมมุติว่าเรา Giffarine มีสินค้าหนึ่งตัวลดความอ้วน เราจะเอาคนอ้วนไปขายสินค้านี้ไหม เห็นปะสายตาผมก็บ่งบอกเลยว่าผมมองใคร จะบอกว่าเราสามารถทำได้เราให้ความมั่นใจว่าฉันฉันฉันเพียวนะถึงแม้ว่าโกหกก็บอกเขาไปเฮ้ยเธอหุ่นดีแล้ว แล้วก็หันหน้าไปโกหกเขานะครับอ่ะ ทีมงานของ K ครับคนที่เป็นทีมงานมักจะพูดประโยคแบบนี้ ทีมงานที่เป็นคิงนะครับจะพูดถึงเลยครับเป้าหมาย พูดถึงตัวเองนะครับพูดถึงผลลัพธ์ดูเร่งรีบกระวนกระวายเป็นคนตรงขัดจังหวะผู้อื่นก้าวร้าวชอบเรียกร้อง ความคิดตนคือข้อเท็จจริงอันนี้ข้อนี้เป็นข้อที่ซีเรียสมากและสำคัญมากเพราะว่าคิงที่เป็นลูกน้องเราถ้าเราไปสอนเขาหรือเราไปเจอเขาแล้วเราไม่ชัวร์ในข้อมูล เขาเอาเขาทำงานกับเราไหม ไม่ เพราะว่าคิงสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งคือข้อมูล นะครับอะไรคือส่วนที่สำคัญสิ่งที่มีประโยชน์ต่อฉันอย่างไรหงุดหงิดง่ายเข้าใจมุมมองผู้อื่นยากตัดสินใจด้วยความรวดเร็วคิงเป็นคนแบบนี้ข้อดีของคิงคือเขากล้าก่อน แล้วเมื่อเราเป็นโค้ชเราสามารถใส่ข้อมูลที่ถูกต้องเป๊ะและแม่นยำให้กับคนที่เป็นคิงเขากล้าไปพูดไหมครับจะกล้ามากกว่าเดิมนะครับ อ่ะต่อมาครับ แล้วคนที่เป็นทีมงานแบบ L ล่ะนะครับมาดูเมื่อกี้เราเป็นโค้ชถ้าเราเป็นโค้ชแบบ L เราเข้าใจแล้วแต่ถ้าเราเป็นหาทีมงานที่เป็น L ล่ะนะครับ L เป็นไงครับ ต้องมีข้อตกลงอ่ะเป็น L อ่ะเยอะอ่ะคือ L คือเยอะนั่นเองนะครับข้อพิสูจน์อดีตชอบพูดเรื่องอดีตด้วยนะครับตั้งใจฟัง ชอบพูดเรื่องอดีตเป๊ะเลยฉันเลยนี่แหละฉันนี่แหละนะครับ ไม่ตื่นเต้นง่ายนะครับพยักหน้าไม่เห็นด้วยนะครับชอบคิดรอบคอบสบายๆชอบใช้คำพูดว่าตกลงกันแล้วเราอะไรเงี้ยเป็นเงื่อนไขนั่นเองนะครับมีความคิดที่มีความคิดแต่ไม่พูดออกมานี่คือ L นะครับชอบมีพื้นที่ส่วนตัวภายในทีมด้วย ลองไปดูนะถ้าเรามีอยู่แล้วลองไปดูนะนะครับอันนี้มันโลกส่วนตัวเยอะเหลือเกินนะครับเขาเป็นคนแบบนั้นนะครับให้ความสำคัญกับความมั่นคงเป็นหลักนะครับเราต้องการเวลาในการคิดก่อนเสมอ ใครอยากได้ลูกน้องแบบ L บ้างครับยกมือ ไม่มีใครกล้าอยากได้เลยทำไมอะทำไมถามก่อนทำไม ทำไมครับ เยอะ แต่เมื่อกี้ตอนเราเป็นตอนเราเป็นโค้ชเราเป็น L ไหม เป็น มองกลับกันนะมองกลับกันนะ ก่อนที่เราจะเป็นโค้ชเราเป็นอะไรก่อน ถูกปะ เราจงเข้าใจเขาเมื่อเราได้เข้ามาเราไม่สามารถเลือกได้ว่าฉันจะเอาแต่คิงอย่างเดียวถูกปะครับ ผมเชื่อว่า L เยอะทุกคนก็เคยเป็น L มาก่อนเชื่อเถอะคุณต้องการความมั่นคงคุณต้องไม่คุณต้องแน่ใจคุณมีโลกส่วนตัวฉันยังไม่คุยกับใครฉันยังไม่กล้าฉันอยู่ของฉันก่อนถูกปะครับ มันเป็นเรื่องธรรมดาของคนถ้าเราเข้าใจคำว่าคนก่อน จบเลย เราสามารถทำอะไรก็ได้ คนแบบนี้ต่อไปพอเรียนทฤษฎีนี้จบปุ๊บจะนั่งมองหน้ากันเอง <laughs> นี่เป็น robot ชัดๆเนี่ยว่านะครับนั่นเป็น L พวกนี้ทำงานอย่างเดียวไอ้พวกนี้ artist นี่หว่า artist เราจะเข้าใจแล้วเราจะวิเคราะห์มันได้นะครับอ่ะจำไว้ครับนี่คือพฤติกรรมของคนที่เป็นทีมงานในลักษณะของ L เราพูดเรื่องโค้ชของ L ไปแล้วนะนี่คือทีมงานเรานะครับ ต่อมา A คือ artist ดูทีมงานแบบ artist ครับ พูดเกี่ยวกับผู้อื่นเสมอโอ้โหพวกนี้โอ้ยเรื่องโอ้ยพี่คนนั้นเขาแบบสุดยอดมากเลยนะแบบเจ๋งอ่ะหุ่นดีมากเลยพี่แถวๆเนี้ยนะครับ พูดเรื่องสปิริตของทีม ทีมตั้งเป้าหมายอะไรไว้โหพูด เป็นนัก motivate ที่ดีมากบอกเลยว่าคนไหนมีคนจะมี A อยู่ด้วยเลยนะครับอันนี้แนะนำนะไปหา A เลยนะครับเอากระดาษ เอ สี่ มาติดป้ายรับ A หนึ่งตำแหน่ง ไปยืนเลยนะครับแล้วเขาจะเข้าใจนะครับมองอนาคตมองตัวเอง เปิดเผยและเป็นมิตรนะครับช่างคุยไม่แต่ไม่ตั้งใจไม่ค่อยตั้งใจฟังเวลาเรียนพวกนี้นะครับจะมองไปแต่ไม่ค่อยสนใจ เข้าใจ <laughs> นี่เข้าใจไงคือเป็นอาจารย์อาจารย์เข้าใจนะครับชอบแสดงออกท่าทางนะครับแล้วก็คุยกับผู้อื่นนะครับชอบพูดซ้ำๆตัดสินใจในทันทีดูหยิ่งไม่เป็นระบบชอบติดต่อแบบพบปะหน้าครับ คนพวกนี้จะเป็นคนโทรศัพท์ไม่เก่งแต่ไปเจอหน้าเนี่ยฉันเต็มร้อยนึกออกไหมฉันกล้าฉันรู้ว่าฉันกล้าพอที่ไปเจอหน้าเขาถ้าเราแบบจะไปหานักธุรกิจหรือผู้มุ่งหวังสักคนหนึ่ง เราต้องไปเจอเอาคนหนีบคนคนนี้ไปด้วยเขาจึงมีทักษะในการเปิดใจคนที่เก่งมากต่อมาลักษณะของ robot ครับข้อเท็จจริงเป็นกฎครับชอบวิเคราะห์รายละเอียดคำแนะนำเก็บตัวขี้อายนะครับเงียบตั้งคำถามมากชอบทำงานคนเดียวศึกษารายละเอียดก่อนไม่ชอบพูดเรื่องสัพเพเหระอึดอัด ชอบสื่อสารเป็นลายลักษณ์อักษรพิจารณาข้อเท็จจริงทั้งหมดไม่ติดต่อสื่อสารแบบหน้าครับมีอยู่ในทีมตัวเองไหม มีคนเหล่านี้จะทำยังไงครับถ้าคนนี้ต้องไปหาผู้มุ่งหวังเราเอาใครไปด้วย เอาใครไปด้วย ตัวแล้ว เอ นี่เป็น keyword เลยนะนึกออกไหม ถ้าเรามี A เพราะอะไรครับผมมองว่าในโลกปัจจุบันในยุคปัจจุบันเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกคนเครียด นึกออกปะ นักธุรกิจอาจจะรับเหมาก่อสร้างกันแล้วแต่ที่เราเป็นผู้มุ่งหวังเราเขาอาจจะเครียดนู่นนี่นั่นเรามี A ไปด้วยสนุกนะ ไม่ต้องสนใจเรื่องเนื้อหาเขาเขาไม่ได้หรอกแต่ เขาสามารถเปิดใจให้เราสามารถต่อยอดทางธุรกิจไปได้เป็นกุนซือเราเป็นโค้ชเราต้องทำอะไรครับวางแผนได้ สำคัญนะครับเราเตรียมมีเป้าหมายปีนี้จะทำร้อยล้านร้อยล้านได้จากใครมั่งโหเรามา list กันเลยครับหนึ่งสองสามสี่ห้า รายนี้เราเอาใครไปเราต้องวางได้คุณจะต้องรู้จักลูกน้องคุณทุกคน
การเอาใจเขาไปใส่ใจเราครับ จะทำให้ท่านนั้นเข้าใจเขาได้มากยิ่งขึ้น และสามารถทำให้เรานั้นพูดคุยกับเขาได้อย่างสนิทใจ และเรื่องราวเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เพื่อทำให้ธุรกิจ Giffarine นั้นเกิดขึ้นครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ